ตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้เด็กผีคงต้องทำใจซื้อเข้าไม่มีมีแต่ปล่อยออก ส่วนเซอร์จิมก็ทำงานไม่หยุดล่าสุดไปพูดคุยกับแฟนบอลที่แมนเชสเตอร์เรียบร้อย รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อในคลิป แต่ว่าตอนนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ เริ่มกันที่ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงเดือนมกราคมหลังจากผ่านมา สิบเจ็ด วันแล้ว ความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทีมสักเท่าไหร่ จะมีก็แต่การระบายนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปซะมากกว่า ไอตัวควรระบายเนี่ยทำไมมันถึงยังอยู่หึมักจะยาวอ่ะ โดยคนล่าสุดที่ย้ายออกไปก็คือฮันนิบาลเมชบี้ที่แมนยูปล่อยให้เซบีย่ายืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ และยังมีการใส่เงื่อนไขซื้อขาดในราคา ยี่สิบ ล้านยูโรหลังจากหมดสัญญายืมตัวเอาไว้ด้วยรวมไปถึงถ้าหากนักเตะย้ายไปอยู่กับเซบีย่าด้วยสัญญาถาวรแล้ว ทางฝั่งของทัพปีศาจแดงก็ยังสามารถเปิดใช้เงื่อนไขซื้อกลับมาในราคา สามสิบห้า ล้านยูโรได้ทุกเมื่อ อื้อหือ โชคดีนะจ๊ะ ไปเก็บเวลมาให้ได้ นักเตะคนถัดมาที่แมนยูตัดสินใจปล่อยออกไปก็คืออาเบโรเฟนันเดสที่ในครึ่งฤดูกาลแรกแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีถูกกานาดายืมตัวไปใช้งานแต่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวถูกยกเลิกสัญญากับทีมจากสเปน ก่อนที่แมนยูจะส่งต่อไปให้เบนฟิก้ายืมตัวไปจนจบฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยที่ดีลนี้มีออปชั่นซื้อขาดด้วยที่ หก ล้านยูโร และการย้ายทีมแบบถาวรจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเฟร์นันเดสได้ลงตัวจริงให้กับเบนฟิก้ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดสัญญายืมตัว ซึ่งทางแมนยูเองก็มีเงื่อนไขซื้อกลับได้ และจะได้รับส่วนแบ่งถ้าหากเบนฟิก้าขายนักเตะออกไปในอนาคตอีกด้วยไปอีกหนึ่งคนและดาวรุ่ง ทางด้านฟาบิซิโอโรมาโนก็ออกมาคอนเฟิร์มว่าฟากุยโดเปยิสที่ปีกสำรองของทัพปีศาจแดงได้รับไฟเขียวให้ย้ายไปร่วมทีมกรานาดาภายใต้สัญญายืมตัวแล้วจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งทางเปเยสที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายไปเล่นที่ลาลิก้าถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะได้รับความสนใจจาก พี เอส วี ไฮโอเฟนและทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อย่าง แอล เอ Galaxy ก็ตาม โดยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเจรจาต่อรองระหว่างแมนยูกับกรานาดา เออ อยู่ไปก็ไม่ได้ลง ย้ายไปเก็บเวลดีกว่า เด็กผีก็อย่าเพิ่งด่าสโมสร อย่าเพิ่งด่าเอริกเทนฮากเลยนะว่า โอ้โห เอาอีกแล้ว ปล่อยนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีออกจากทีมอีกแล้ว ทำไมไม่คิดใช้งานบ้าง ใจเย็นๆ ฝีเท้าน้องมันก็ยังไม่ค่อยได้กันทั้งนั้นเลย ใช่ไหมล่ะ ฮันนิบาลเวลาลงสนามเราก็บ่นกันว่าไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ เปเอสที่ลงสนามก็ไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่ ส่วนอาบาโร เฟร์นันเดสก็ตามที่เห็นแหละ ฝีเท้ายังไม่ได้ก็ต้องปล่อยยืมตัวไปก่อนทุกๆคนเลย ไปเก็บเลเวลไปเก็บประสบการณ์มาก่อน ถ้ามันดีเดี๋ยวค่อยกลับเอามาใช้ แต่ถ้ามันไม่ได้มันไม่ผ่านจริงๆ ก็ปล่อยขายออกไปแค่นั้นเอง ทางด้านการเสริมทีมแบบจริงจังของแมนยูนั้น สื่อจากอังกฤษอย่าง London Evening Standard ก็ออกมารายงานข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเล็งที่จะเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนักเตะถึง สี่ คน เพื่อพยายามทำให้ทัพปีศาจแดงกลับมามีผลงานที่ดีขึ้นให้ได้อีกครั้ง โดยหนึ่งในเป้าหมายที่เซอร์จิมเล็งเอาไว้ ก็คือกองหน้าที่มีฝีเท้าอยู่ในระดับเดียวกันกับแฮร์รี่เคนด้วย เป็นใครกันหนอ และถ้าตามที่สื่อบอกนะว่ากองหน้าคนนี้มีฝีเท้าใกล้เคียงกับแฮร์รี่เคน พี่อ้นนึกออกแค่คนเดียวเลย วิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าจากนาโปลี เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวกับแมนยูพร้อมแฮร์รี่เคนด้วย แต่แฮร์รี่เคนเนี่ยย้ายไปบาเยิร์น ส่วนโอซิมเฮนยังอยู่กับนาโปลี แถมล่าสุดแม่งต่อสัญญาออกไปแล้วด้วย ถ้าจะซื้อขายกันจริงๆ โอ้โห จ่ายหนักอีกแล้วทีมกู ขณะที่ beIN Sports สื่อกีฬาชื่อดังอีกเจ้าก็ออกมารายงานข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟได้เข้าพบกับตัวแทนจากกลุ่มแฟนบอลของยูไนเต็ดและยังได้วิดีโอคอลไปพูดคุยกับแฟนบอลอีกหลายๆกลุ่มในเมืองแมนเชสเตอร์ด้วย รวมไปถึงการพูดคุยกับผู้นำชุมชนในย่านท้องถิ่น โดยจุดประสงค์ในการทำครั้งนี้ของเซอร์จิม ก็เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากแฟนบอลกลุ่มต่างๆ และเขายังได้พบกับนายกเทศมนตรีเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยเช่นกัน โอ้โห เซอร์จิม สุดยอดเลย รับฟังปัญหาตรงๆจากแฟนบอลแบบนี้ดีมาก แฟนบอลเขาจะได้บอกไง เออที่ผ่านมาสิบปีเนี่ยทำไมทีมมันไม่ดีขึ้น ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แฟนบอลเขาจะได้ขยายความให้ฟังนะจ๊ะเซอร์จิม โอ้โห สุดยอด เด็กผีคิดเห็นยังไงกับข่าวความเคลื่อนไหวในวันนี้ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ